สวัสดีครับ อยู่กับผม Shadow Channel นะครับ มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งรถแม็คโครนะครับ เอาหินออกบ่ได้ มื้อนี้รับงานขุดสามาครับ ขุดไปขุดมาเจอตอครับ ก้อนหินก้อนบักใหญ่ มื้อนี้ก็อยู่กับทีมงานอ้ายเต๋าคือเก่าครับ อยู่กับ HK 120 Mark III ครับ มาเบิ่งครับว่าสิเอาออกได้บ่ ขวางก็มาขวางสาคัก หินนี่ก็ได้ อยู่ข้างสาพอดีเลย ครับ ตอนนี้เจ้าของที่เพิ่นก็อนุญาตให้เอาหินก้อนนี้ออกแล้วนะครับ ก็มาลุ้นเบิ่งครับว่ามันสิออกบ่นะครับ เบิ่งจากขนาดก้อนหิน น้ำหนักก็จะประมาณส่ำรถแม็คโครนะครับ ตอนแรกก็ถามเจ้าของที่เพิ่นอยู่ครับว่า คือบ่เอาไว้ถ้ายืนตึกแหโลด เจ้าของที่ว่า อยากให้มันได้ปริมาณสาหลายๆ นะครับ ก็เลยให้เอาออก คนขับแมคโครครับ พยายามหาเหลี่ยมหาลายครับผม ว่าสิเอามันออกทรงใดนะครับ ค่อยเคลียร์ค่อยแงะออกไปครับ เพื่อมันสิออก เบิ่งออกบ่ บ่ตีงเลยครับพี่น้อง PVC มันก็ใหญ่โพด
เอายื้อ มีลุ้นอยู่บาดนี้ สั่นแล้ว สั่นแล้ว
โอ้ เอา สิออกแล้วเว้ย โอ้ เออ จัง ออกจนได้ <laughs> โอ้ โอ้ โอ้
เฮ้ย
เคลียร์ไมค์ก่อน เฮ็ดท่ายืนดีๆ ก่อน โอ้ ลาวบ่ย้านเด้อเว้ย
โอ้ ตักส่วน ถ้าสิว่าแมคโครตีลังกาอยู่
เล่นกายกรรม
แมคโครตีลังกาอยู่ มันกะโป่งอยู่ซื่อเลย
มันหนัก
หนักเลย หนักกว่าเครนอีก งานเหมา
อุ้ย เอา
เสียดอนแก่รถแมคโครมาทางพี้ ขึ้นไปทางพี้ โอ้ 200 เห็นบ่ ไปตอนเจ้าตึกมา
บ่ บ่เห็น
พวกนั้นไปตึกอยู่หั่นตัว
ไป
เห็นอยู่บ่ สระหน่วยที่เขาเอา เขาอยากตึกเลย
ผู้ใด โอ้
พวกเรียนด้วยกัน
มันไปเล่มตึกบ่
เออ โคตรแต่ตัวตัว
ใครจะเอาไปนำมาก่อนเนาะ
ย่างหลายเด้ ปลาเข็ง ปลาเข็ง
ย่างหลาย ปลาเข็ง
30 ไปไกลโลด มันบ่ได้คนหลายเท่าไหร่ วิ่งสุดแขน เดี๋ยวสิเหนียวมาอัด
ขึ้นแล้ว
แต่ว่ามันมากก็ช่างมัน เอาไว้ลิงกับพังลงเลยครับ พอน้องสาก่อนว่า ปี 2 ปีไปมันบ่เป็นสาเลย
เออ
เนี่ยจะที่เนี่ย มันพังเอา
เอาให้มันงามที่แหละ โอ้
โอ้ย
สำหรับคลิปนี้ครับ พอไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะ มันออกแล้วก็ดีใจนำเพิ่นครับ เจ้าของที่เพิ่นก็ดีใจเฮ เฮลั่นเลย สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
Here we go, making million, getting icy zone, flexing, I've been swerving, make it trendy, we look sexy. Here we go, making million, getting icy zone, flexing, I've been swerving, make it trendy, we look sexy. It's so icy, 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 up my neck combination, 새로운 간지 머리 swag 남.